ถ้าเป็นเรื่องของตลาดธนบุรีนะครับที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับก็มีสินค้าที่เป็นกล้วยไม้นะครับแล้วก็ปลาสวยงามนะครับแล้วก็ต้นไม้ มงคลต่างๆนะครับที่มีจำหน่ายในแต่ละโซนนะครับแล้วก็เป็นสินค้าในเรื่องของประเภทอาหาร นะครับแล้วก็ในเรื่องของ สินค้าในเรื่องของ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับซึ่งเป็นหลักๆที่นี่นะครับ ครับของตลาดธนบุรีนะครับก็เปิดบริการทุกวันนะครับส่วนการเดินทางเข้ามายังตลาดธนบุรีนะครับ จะมีในเรื่องของ รถเมล์เข้ามาถึงตลาดเลยนะครับก็เป็นรถสาย 91 กไก่ ขสมกนะครับส่วนอีกทางหนึ่งจะมาโดยรถ เป็นรถเมล์เล็กนะครับของทางระหว่างของตลาดพุทธเข้ามายังตลาดเลยนะครับ ผ่านในตลาดของตลาดธนบุรีนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็มาจากด้านตลาดของทางบางแคมาถึงที่นี่นะครับ ส่วนมากนะครับที่ผู้ค้าที่มาใช้บริการของตลาดธนนะครับ ก็ในเรื่องของที่มาจับจ่ายหลักๆเลยก็เป็นของสินค้าทางเกษตรมากกว่านะครับจะเป็นต้นไม้เป็นในเรื่องของการตกแต่งอย่างที่ผมเรียนนะครับมันมีทั้งสองส่วนนะครับแล้วปลาสวยงาม หลักๆเลยนะครับที่มาใช้บริการ ที่มาแล้วก็ต้องส่วนมากก็ต้องมีการติด สอยได้เอากลับไปที่บ้านนะครับ ครับของตลาดธนบุรี302นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มีการเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะครับจนถึง 19.00 น.นะครับสินค้าที่จำหน่ายมีหลากหลายมากมายนะครับก็ จะเป็นสินค้าประเภท กล้วยไม้ ปลาสวยงามแล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านจะเป็นตกแต่งในเรื่องของสวนสวยงามอะไรต่างและต้นไม้ที่เป็น พืชมงคลต่างๆนะครับที่เป็นสิ่งที่ไปเสริมสร้างในเรื่องของตัว ฮวงจุ้ยที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะมา ซื้อหาในที่นี่ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งตลาดธนบุรีเองนะครับเรามี เปิดในเรื่องของตลาดนัดในช่วงวันจันทร์กับวันอังคารจะมีสินค้าจำหน่ายราคาถูกเป็นประเภทต้นไม้ พร้อมกับเป็นสินค้าของเก่านะครับที่มีจำหน่ายในวันจันทร์และวันอังคารแต่จะมีวันพิเศษอยู่วันนะครับวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับจะมีการจำหน่ายต้นไม้ราคาถูกในช่วงระหว่างเวลา 18.00 น. ถึง 22.00 น.นะครับเป็นภาคกลางคืนนะครับซึ่งทางต้นไม้นี่ จะ ได้รับจากการนำมาจากผู้ค้าโดยตรงจากที่สวนนะครับราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถมาใช้บริการในตลาดทนนะครับ ของตลาดธนบุรีนะครับสินค้ามากมายครับเพราะเนื่องจากจำนวนแผงปริมาณเยอะแล้วก็สินค้าก็แน่นอนครับ หลากหลายคุณภาพแน่นอนครับ ครับของตลาดธนบุรี302นะครับเรามีโครงการพัฒนาพื้นที่นะครับใน พื้นที่ทั้งสิ้น4ไร่เศษนะครับมีการพัฒนาเป็น รูปแบบของ Modern Trade นะครับซึ่งจะมีเป็น แบงค์โซนนิ่งของแบงค์โซน ในเรื่องของ อาหารนะครับ ซึ่งรองรับในพื้นที่นี่ทั้งสิ้นเนี่ย4ไร่กว่านะครับจะมีสินค้าก็อย่างที่เรียนนะครับก็มากมายนะครับก็เป็นมิติใหม่ในการพัฒนาในเรื่องของตลาดธนบุรี302นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องรองรับในสิ่งของ ประชาชนที่มาใช้บริการมากมายหลายรูปแบบนะครับ ก็เป็นสิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับอยู่ในโครงการที่พัฒนาครับ ครับก็เป็นสิ่งที่ต้อนรับ AEC เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของประชาชนที่ได้รับนี้แน่นอนครับเพราะว่า ในด้านของ มาใช้บริการนะครับมีในเรื่องของตัวอย่างเบื้องต้นนะครับในเรื่องของแบงก์โซนนะครับ banking zone นะครับก็เป็นในเรื่องของธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะครับซึ่งพื้นที่ในบริเวณนี้เนี่ยมัน ธุรกรรมในด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับก็ ถือว่าเป็นจุดที่เราพัฒนาใน การมีส่วนร่วมในพื้นที่ได้เยอะนะครับเพราะว่า ประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ก็มาใช้บริการในส่วนที่ตัวที่เราจะพัฒนาตัวใหม่นี้นะได้ครบวงจรนะครับพร้อมทั้งในเรื่องของตัวร้านอาหารนะครับที่สามารถเลือก มาใช้บริการนะครับเป็นรูปแบบของตัวฟู้ดคอร์ทนะครับในเรื่องของอาหารที่ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะที่เป็น สมัยใหม่นะครับที่หลากหลายสามารถเลือกใช้ได้นะครับเลือกใช้บริการส่วนนี้ได้ครับจะมีในส่วนนี้นะครับที่ตัวที่เราจะ พัฒนาตัวใหม่นะครับในเรื่องของ อย่างอาหารต่างๆนะครับเราจะมีการรวบรวมในอาหารเป็นศูนย์อาหารใหญ่ครับซึ่งเป็นอยู่ในบริเวณที่เราพัฒนาตัวนี้นะครับรองรับในเรื่องของอำนวยความสะดวกกับคนต่างชาตินะครับเพราะว่าเนื่องจากเรามีการจำหน่ายสินค้า มากมายนะครับพร้อมทั้งในเรื่องของสินค้าที่เป็นจุดเด่นๆของที่นี่ก็จะเป็นของเรื่องของสินค้าโอท็อปนะครับก็สามารถที่มาจำหน่าย มาใช้บริการในส่วนนี้นะครับ ของจากชาวต่างชาตินะครับอย่างเบื้องต้นแน่นอนอย่างชาวต่างชาติถ้ามาเนี่ยครับก็จุดหลักเลยเรื่องกล้วยไม้นะครับเพราะว่าเป็นจุดใหญ่ของจะว่าได้เลยครับว่าเป็นของกรุงเทพเลยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่จำหน่ายกล้วยไม้ นะครับซึ่งมีจำหน่ายทุกวัน สามารถมาเลือกซื้อได้มากมายหลายพันนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักกับตลาดธนบุรีหรือสนามหลวง 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดกันค่ะ